บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มนี้รับเงินพิเศษแล้วยังได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งอีกนะคะรวมจ่ายอยู่ที่ 2,000 บาทค่ะคุณผู้ชม 2 เด้งรับกันแบบจุกๆเลยใครบ้างได้รับสิทธิ์และเป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหนคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือเราเรียกนะคะง่ายๆเลยว่าบัตรคนจนกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์รับเงินก่อนเลยค่ะซึ่งวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะทั้งอัปเดตตารางในการจ่ายเงินโอนเงินพิเศษเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยอายุ 60 ปีขึ้นไปยังคงไม่ได้รับการโอนเงินทำแบบไหนทำอย่างไรติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเอาละค่ะเรื่องแรกที่เราจะมาตามนะคะนั่นก็คือในส่วนของโครงการคนละครึ่งที่กำลังได้รับกระแสแล้วก็ได้รับความนิยมได้รับการตอบรับแล้วก็เป็นกระแสข่าวที่หลายคนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องในขณะนี้นะคะแน่นอนค่ะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิในการเติมเงินครั้งเดียวให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐซึ่งอาจจะไม่ต้องใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินเหมือนกับกลุ่มบุคคลทั่วไปและกลุ่มที่อยู่ในฐานภาษีด้วยการเติมเงินรัฐบาลเตรียมความพร้อมที่จะเติมให้ทันทีนะคะได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้ว300 บาทก็จะได้รับอีกเพิ่มเติมอยู่ที่ 1,700 บาทรวมจ่ายเป็น 2,000 บาทวันนี้นะคะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคุณภารดรปริศนานันทกุลแจ้งชัดถึงเรื่องนี้ประเด็นนี้ติดตามกันเลยค่ะ
ก็จะโอนกลับมาเพื่อที่จะนำมาใช้ในส่วนของ คนละครึ่ง โดยเอาไปให้กลุ่มเปราะบางก่อน คิดว่าต้นตุลานี้ก็น่าจะได้ใช้แล้วนะครับจะทางคลังท่านก็จะเร่งดำเนินการได้คุยกับทางท่านรัฐมนตรีนะครับ
แต่ว่าไม่ทุกกลุ่มใช่ไหมคะ
ก็จะทยอยนะครับ คาดว่าทั้งหมดเนี่ย น่าจะได้ถึง คาดว่าน่าจะถึง20 ล้านสิทธิ์
บอก20 ล้านสิทธิ์มีกลุ่มเปราะบางและมีกลุ่มอะไรบ้างครับ
ก็ประชาชนทั่วไปครับรู้สึกคร่าวๆนะครับน่าจะ กลุ่มที่เคยลงคนละครึ่งเฟส 5 ไว้อันเนี้ยถ้าใครที่ยังไม่เคยลงคนละครึ่งเฟส 5 เนี่ยก็จะต้องลงทะเบียนใหม่อันนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวต้องถามทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกครั้ง
และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้สูงอายุ 800 บาทค่ะหรือว่าเงินพิเศษที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะในเดือนตุลาคมนี้ก็จะมีการโอนเงินด้วยเช่นกันสำหรับรอบเก็บตกค่ะเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่สำเร็จกลายเป็นกลุ่มตกหล่นหลายคนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะรัฐบาลจะมีการโอนรอบเก็บตกอีกครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคมนี้ตรงกับวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆ ที่พี่น้องประชาชนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ เพราะว่าบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหว บัญชีโดนอายัด บัญชีไม่ได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือยังไม่ได้ทำเป็นหนังสือมอบอำนาจค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของการโอนเงินก็จะโอนไม่ได้แล้วก็โอนไม่สำเร็จ แต่ถ้าหากการโอนเงินใครที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ดำเนินการทุกอย่างเรียบร้อย เหมือนกับที่มีการแจ้งประสานงานไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าให้ไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน ให้ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่น หรือบัญชีร่วมทำเป็นหนังสือให้ความยินยอม เดินทางไปดำเนินการที่ทางสำนักงานคลังจังหวัดในแต่ละพื้นที่ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน ซึ่งการจ่ายเงินรอบโอนซ้ำจะมีทั้งหมด 3 รอบ ของเดือนตุลาคมนี้ตรงกับวันที่ 24 ตุลาคม 2568 เดือนพฤศจิกายน 24 พฤศจิกายน 2568 และเดือนธันวาคม 24 ธันวาคม 2568 ถ้าหากมีการโอน 3 ครั้งแล้วไม่พบนะคะ โอนไม่สำเร็จอีกนะคะ ก็จะโอนเข้าบัญชีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้เลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะเป็นในส่วนของการโอนเงินทางเลือกพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุในกลุ่มนี้ ให้ได้รับสิทธิ์ทั่วถึงเท่าเทียมกัน แล้วก็ไม่ต้องตกใจว่าจะไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ เอาละค่ะ นี่คือช่องทางในการโอนเงินเงินพิเศษเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินรีบไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะ และในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ หากยังไม่ได้รับจริงๆ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของบัญชีจริงๆ ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีเบี้ยยังชีพที่ได้รับในแต่ละเดือนนั่นเองค่ะ ใครที่สงสัยติดต่อได้ที่กรมบัญชีกลางโดยตรงนะคะ 022706400 ในวันเวลาราชการค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ